ในเรื่องของอาเฉินถ้ามาประจำการก็ทางพนัสเนาะอยู่ที่ฟาร์มของเราชื่อฟาร์มอะไรนะครับพี่ท็อป
T&P ฟาร์มควายงามเมืองพนัสครับ
ครับแล้วก็วันนี้ผู้ใหญ่ไม่ได้อยู่ด้วย
ใช่ครับผู้ใหญ่ติดภารกิจ
ครับแล้วก็ โดยเนื้อหาสาระจริง ๆ แล้วพี่ท็อปก็จะมีการเข้าสนามอยู่บ่อยๆ ตอนนี้กี่ปีกี่เดือนแล้วครับพี่ท็อป
ตอนนี้3 ปี เกิดกรกฎามิถุนากรกฎา
ครับ ครับ
ก็3 ปี 5 เดือน 6 เดือน
ครับ
ประมาณ6 เดือน3 ปี 6 เดือน
ก็อาเฉินถ้าหลานลาชอบนะก็คือในเรื่องของเนี่ย ทรงหน้าตาแล้วก็ในเรื่องของความหล่อฝั่งพ่อเนี่ยจะมีในเรื่องของเพิ่งคุยกับทางพี่เกียรติมาก็คือเนี่ย
ครับ
ตรงนี้จะเป็นเสน่ห์มาก
ครับ ใช่ครับ
ฝั่งลูกก็ได้อิทธิพลของทางพ่อมาเหมือนกันนะ
ใช่ครับ จริงๆยาวพอดีช่วงปล่อยช่วงปิดฤดูกาลผมก็ปล่อยเล่นโคลนไถ
ใช่ไหมครับ ครับ
คันนงคันนาก็เลยแหว่งมาเยอะเลย
เออ
ถ้าปล่อยยาวๆก็คงน่าจะคล้ายๆ
เขามีใช่ไหมครับมี
มี
ก็คือนี่จะเป็นในเรื่องของถ้านี่ก็จะเป็นหลานของ ใบหยกเลยนะ
ใบหยกครับใช่ครับใบหยก
ใบหยก แล้วก็ถ้าหลานๆเห็นในเรื่องของสายของใบหยกเนี่ยจะมีในเรื่องของเล็บที่ดูเป็นก้อน
ครับ
เนี่ยข้อมีเสน่ห์ก็คือเล็บเนี่ยจะดูเป็นก้อน
ครับ
ขาที่เป็นทรงเรียวยาวสูง
ครับ
นี่ดู smooth เขาอายุวัยยังไม่ได้เต็มวัยดี
ใช่ครับพี่
ก็อายุประมาณเท่าไหร่นะครับ
3 ปี 6 เดือน
ความสูงตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะ
ก็มา160ครับ
160
ใช่ครับ
อาเฉินตอนนี้ได้ลูกแล้วเนาะ
ได้ลูกแล้วครับ
ได้ลูกกี่ตัวแล้วครับพี่ท็อป
ตอนนี้ มีอยู่ที่คอกผม2 ตัวพี่น้องมีประมาณ6
เฮ้ย
ตัว
6 ตัวนี่คือได้เห็นแล้ว
ใช่เห็นตัว
เป็นยังไงบ้างครับ มาทางพ่อกี่เปอร์เซ็นต์ทางแม่กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ ก็ส่วนมากจะมาทางพ่อเพราะว่าจะออกเฉินจะเป็นควาย แนว ประกวดที่มีลำตัวที่แบบว่า
ใช่
smooth
ใช่
ใช้ในเรื่องของการเก็บกระดูก
อารมณ์เนี่ย นิ่งมาก
ใช้เรื่องของการเก็บกระดูกเก็บ สรีระโครงสร้างของแม่พันธุ์
วันนี้ก็ที่หลายๆได้เห็นในเรื่องของถ้าเป็นจุดเด่นของคำว่าอาเฉินตอนนี้ก็คือเล็บที่ดูเป็นก้อน
ใช่ครับเล็บ
จะมีอย่างนี้เลยสายใบหยกหลานล่าไม่ได้โกหก
ใช่ครับ
มีในเรื่องของพื้นที่เป็น เล็บม้าหรือภาษาอีสานเอิญเล็บบักตันตูครับ
ครับ
มันจะดูเป็นก้อนก้อนใหญ่
ตั้งแข็ง ใช่ เป็นกะลาตั้งเลยครับ
แข็งใช่ ถ้าเป็นกะลามันก็จะเป็นก้อน อันนี้เขาเรียกเล็บม้า
ครับอ๋อ
เล็บที่ดูเป็นก้อนใหญ่
อือฮึ
กะลาเนี่ยมันจะเป็นกลมๆใหญ่ๆอ้วนๆ
ครับ
แต่นี่มันรู้สึกว่าชอบหลานลาชอบเนี่ย ถ้าควายทรงเนี้ย แต่งเล็บเนี่ย แทบจะไม่ได้แต่งเลย
เกียร์นี้นี่ครับแค่แต่งให้มันแบบว่าไม่ยาวออกมาแค่นั้นนะครับใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าโดยค่าเฉลี่ยแล้วนี่ทรงนี้คือมันจะหมดของมันเอง
ไม่ค่อยได้แต่ง ใช่ครับผมก็ไม่ค่อยได้แต่ง
ใช่ อยากจะฝากในเรื่องของพี่น้องอยากจะเข้ามาหาด้วยพี่ท็อปครับ
ก็ถ้าที่จะเข้ามาเยี่ยมชมที่ฟาร์มนะครับก็ที่ฟาร์มตั้งอยู่ที่
ครับ
222/2 หมู่ 12 อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ
ครับ ครับ
ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ทุกวันครับเพราะว่าผมก็อยู่ในแถวพื้นที่หรือไม่ก็อยู่ฟาร์ม
ครับ
ครับส่วนเบอร์โทรผมก็จะเป็น
ครับ
080 นะครับ
ครับ
565 0929 หรือไม่ก็ทางเฟซ
ครับ
ที่ชื่อเกียรติศักดิ์ พ่วงมานีนะครับก็ทักมาได้ทุกช่องทางครับ
ครับ
หรือไม่ก็โทรมาก่อนก็ได้เผื่อบางทีถ้าผมไม่อยู่ก็จะมีน้องๆ
อืม
ที่คอยดูแล
ครับ
ได้พาดูพาชมแต่ส่วนมากผมจะอยู่
ครับ ใช่
<laughs> ถ้าไม่ติดไปไหน
อยากจะให้พี่ท็อปเดินวนนิดนึงครับให้ได้เห็นตอนนี้เลยในเรื่องของการ
ได้
present ครับ ก็ทุกคนครับหลานอาจจะรีวิวนะเพราะนี่คืออยากให้เห็นในเรื่องของการพัฒนาควายในรอบ 2-3 ปีเนาะเพราะควายในรุ่น
ครับ
gen เนี้ยมันก็จะดูให้เห็นในเรื่องของสรีระความงามที่โตพัฒนาการบวกน้ำเลี้ยงเนาะ
ครับ
ครับว่าเป็นยังไงในเรื่องของอนาคตที่อยากจะ plan ในเรื่องของ generation ใหม่ใช่ลิ้นไม่รู้เป็นไรวันเนี้ยครับ
ครับประมาณ <laughs>
ก็ในเรื่องของความยาวบวกความลึกความสวยสง่างามก็ระดับนี้เลยครับหลานลาว่า
ครับ
อนาคตถ้ามีอย่างนี้เป็นพ่อพันธุ์ ในรอบ 5 ปีถ้ามีอย่างนี้ทุกฟาร์มน่ะนั้นล่ะว่าประสบความสำเร็จในวงการหมูพี่น้องเครือข่ายแล้วนะ
ก็ถือว่า
ครับ
ทุกวันนี้ก็ผมเห็นจากการที่ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงมาเนาะพี่
ครับ
ก็เห็นเรื่องของการพัฒนา ชั้นลูกๆในสำหรับที่เจนใหม่ๆเนี่ยดีมาก
ครับ เออ
พ่อพันธุ์แต่ละตัว
เนี่ยเข้าขั้นดีเลยเนี่ยดีมากเลยเนี่ย
เก่ง เนาะครับมีเก่งและมีจุดเด่นของแต่ละตัวอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ในการส่งลูกก็คือเอามาปรับใช้ให้ถูกวิธี
ครับ
คือให้ถูกทาง
ครับ
อันไหนไม่ดีของเรามีด้อยตรงไหนเอาตรงนั้นไปเติมพ่อพันธุ์ตรงไหนที่ใส่ให้ลูกสูงยาวเราขาดเราก็เอาไปเติม
ครับ ครับ
ก็เลย
พอ ครับพอถึงพูดในเรื่องของฝั่งพ่อก็คือสาย หยกจูเนียร์
ครับ
หรือสายใบหยกของเราทีนี้ฝั่งแม่เราคือตัวไหนครับ
แม่ของทางฝั่งแม่ของอาเฉินก็จะเป็น แม่เอื้องฟ้า
แม่เอื้องฟ้า
จะเป็นแม่ควายที่ออกแนวแนวอ่างๆครับเอื้องฟ้าก็จะเป็นลูกของสิงโตเพชรอุดรครับผมนำเข้าแม่เฉินมาเนี่ยเฉินติดท้องมา
อืม อ๋อ
แล้วมาเกิดที่คอก
ครับ
ครับแล้วก็ วันหนึ่งก็ ออกคลอดแล้วก็
อืมครับ
พัฒนาการไปในทิศทางที่ดีเพราะว่าตอนอายุ
ครับ
11 เดือนหรือ 1 ปีเนี่ย ปีหนึ่งพอดี
ครับ
ขาดปีอยู่ประมาณ3 หรือ 5 วันที่ผมเอาไปสนามแรก
ครับ
เขาสูงอยู่ประมาณ138กับ139ละ
นี่คือมาดีในยุคปัจจุบันนี้ก็ถ้าอยู่ใน เล้งประมาณ140บวกลบหรือ145 ถือว่านี่คือดีระดับแล้วนะใช่ได้ระดับมาตรฐานแล้ว
ใช่ ใช่ แล้วเกณฑ์ผมนะเกณฑ์ผมตอนนี้ผมเลี้ยงควายใหม่ผมลองเก็บสถิติเนาะก็ถ้า1 ปีถ้าควายเราตัวผู้ก็ได้หรือตัวเมียถ้าสูงเกิน140เนี่ยหรือประมาณเกือบ140เนี่ยผมถือว่าเกรดโอเคละ
อืม ครับ เป็นไซส์มาตรฐานแล้ว
ใช่คือว่ามาในแนวทางที่ทางที่ดี
เออ เล้งที่รู้สึกว่าเป็นมาตรฐาน
แล้วเดี๋ยวจะโตต่อไปไหมอันนี้เรามาดูกัน
เออ
ครับก็เฉินก็เนี่ยครับ เข้าสนามจูเนียร์ได้แค่2สนาม
ครับ
แล้วก็เกินปุ๊บผมก็ไม่ได้ลงละ
ไม่ได้ลงเลย
ก็คือไปเบียดรุ่นคือไปเที่ยวกับรุ่นพี่อย่างเดียวเลย
ไปเที่ยว
เป็นฟันน้ำนมเพราะสูงเกิน140ไปเลย
ครับ
ก็ไม่ได้อะไรแต่ก็ยังพอเข้ารอบไปกับพี่ๆก็ได้แต่ก็ไม่ได้ติดอะไรเยอะแยะก็คือพาไปเที่ยวไป
ครับ
เดินมาเรื่อยๆครับ
ครับ
ก็ถึงในช่วงวัย ก็ได้รางวัลติดอันดับ จาก20ตัวก็เป็นติด10ตัวติด 5ตัว
ครับ ครับ
ไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มีโอกาสได้แชมป์
ครับ
ครับ
ก็นี่แหละครับเป็นรูปแบบของจริงๆแล้วการเข้าสนามเนี่ยได้แชมป์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งแต่โดยลึกๆแล้วมันจะมีอีก
มีโอกาสได้แชมป์
feel หนึ่งก็คือ feel ในเรื่องของการจ่ายลูก
จากการที่ได้เฉินมาแล้วเดินในสนามมาแล้วนะครับแล้วก็คือเรื่องของบททดสอบอีกบททดสอบหนึ่ง
ครับ
สำหรับพ่อควายทุกตัวเลย
ใช่
เก่งในสนามดีแล้ว
อืม
นะผมว่าแต่นอกสนามเนี่ย สำคัญ
อืมครับ
เพราะว่าเรา พ่อควายทุกตัวเก่งแต่ของอาเฉินเนี่ยจะไปออกไปในแนวมุม เรื่องของการปรับความสมดุลของร่างกายจากแม่ควายที่ไม่ค่อยเต็มหรือว่ามีกระดูกโผล่อาเฉินก็จะเก็บได้
ครับ ใช่
ใช่ครับแล้วก็จะมีให้ลูกเรื่องของการผิวเหลืองหน้าสวย
ครับ อืมอืมอืม
อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจน
ครับ
เล็บ
ก็มาเลยมาครบเลย
ถอดอย่างนี้เลย ใช่แม่เล็บไม่สวยอาเฉินเก็บตั้งได้
ครับ
แก้ได้ครับ
ก็นี่ก็เป็นการรีวิวในเรื่องของ
ครับ
เรื่องราวต่างๆของอาเฉินเนาะอยากจะมี3ช่องทางให้ทุกคนได้ติดตามในเรื่องของ
ได้
น้ำเชื้อโครงการแล้วก็ไปกลับทัพตัวจริงครับตอนนี้
ใช่ครับก็เรื่องของ ผสมจริงตอนนี้ก็จะเริ่มเปิดผสม
ครับ
ในราคาพี่น้องเกษตรกรเลย
ครับ
3,000 บาทผสมจริงครั้งละ 3,000 บาทคือรับประกันแบบเอาแบบ
เฮ้ยน่ารักจังเลย ยาวเลย
ติดไปเลย คือเอาให้สบายใจเลยเพราะว่า
ครับเอาใจ
ผมเข้าใจเนาะ
ครับ
ผมก็พอเข้าใจเรื่องของ แต่ละคนมันไม่เท่ากัน ทุกคนอยากได้มีแม่ควายที่ท้อง
ครับ
บาง
ก็ถือว่าได้ใจเกษตรกรได้ใจพี่น้องคนเลี้ยงควายด้วยกันอ่ะ
ใช่ จะได้มีความสุขในการเลี้ยงควายไปด้วยเลยก็คือประมาณนั้นเลยคือแบบไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสว่านี่แต่
ใช่ ครับ ครับ
ถ้ามันมีปัญหาคำว่าปัญหาก็คือถ้าแม่ควายผสมแล้วทำไมไม่ติดเดี๋ยวทีนี้เรามาคุยกัน
อืม
มาแก้กันด้วยกัน
น้ำเชื้อเป็นยังไงบ้างพี่ท็อป
น้ำเชื้อตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้รีดก็เดี๋ยวหลังปีใหม่ก็ว่าจะรีดเพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มทำตัวใหม่ก็เลยว่าเดี๋ยวจะพอมีออกไปตามงานต่างๆก็เลยยังไม่ได้รีดมากอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ อืม ครับ
ก็คือว่าก็เดี๋ยวหลังจากปีใหม่ถ้าติดต่อทางหมอไว้ว่า ถ้าว่างก็จะให้มารีดเพราะผมก็จะรีดบิ๊กเคด้วยเหมือนกัน
เออ
ใช่โครงการฝั่งท้อก็มีหลังปีใหม่ครับเพราะว่าตอนนี้คอกเต็ม นะครับจากที่ว่าเลี้ยงๆก็คอกเต็มเดี๋ยวผมจะทำเพิ่มเติมต่อเติม
เออ
เพราะว่า
ครับ
ก็ได้ขยายพื้นที่ข้างหลังไปแล้วก็คือ
อืม
เอาเข้ามาเพิ่ม
ครับ
<laughs> เอาเพิ่มอีกหน่อยก็เดี๋ยวจะต่อโรงเรือนเพิ่มก็เพื่อที่จะเอาไว้รองรับแม่พันธุ์ที่ว่าที่อยู่ทางไกลเนาะ
ครับ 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 ครับเราจะรับแบบเกินเลยกับคอกเราก็ไม่ดี
ครับ ใช่ครับ
เพราะควายที่มานี่ก็ค่อนข้างมีทางใจ
เต็มก็บอกว่าเต็มไม่อยากเอาเขามาไม่อยากเอาเขามาแบบว่ามันอยู่ไม่ดี
<laughs> ใช่บ๊ายบายทุกคนครับ
ครับ